ตำรวจบางละมุง จับหนุ่มเอเย่นต์ ยึดอาชีพค้ายานานกว่า 10 ปี พันตำรวจเอกนาวิน สินธุรัตน์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางละมุง พร้อมด้วยพันตำรวจโทกรณ์พงษ์ สุขวิสิฏฐ์ รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวน ได้สั่งการชุดสืบสวนเดินหน้าเร่งรัดกวาดล้างปราบปราม จับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยและรายใหญ่ตามนโยบายรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยได้รับเบาะแสว่า นายสมศักดิ์หรือกอล์ฟอายุ 41 ปี มีพฤติกรรมเป็นเอเย่นต์จำหน่ายยาบ้าและยาไอซ์ให้กลุ่มลูกค้าวัยรุ่น พบนายสมศักดิ์ในท่าทางมีพิรุธ ชุดสืบสวนจึงแสดงตัวขอตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน 20 เม็ด ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกง จึงควบคุมตัวขยายผลเข้าไปตรวจค้นห้องพัก พบยาบ้าอีกจำนวน 100 เม็ด และยาไอซ์น้ำหนักรวม 24.42 กรัม รวมถึงอุปกรณ์การเสพและเครื่องชั่งดิจิตอล นายสมศักดิ์ให้การยอมรับว่า ยาเสพติดที่ถูกตรวจพบทั้งหมดเป็นของตน โดยซื้อมาจากนายปอนไม่ทราบชื่อสกุลจริงอายุประมาณ 30 ปี เพื่อเอามาเสพเอง และจำหน่ายต่อให้ลูกค้า อีกทั้งรับว่าเคยถูกจับกุมคดียาเสพติดให้โทษมาก่อน โดยยึดอาชีพอยู่ในวงการยาเสพติดมาประมาณ 10 ปี เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง โดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง โดยผิดกฎหมาย ก่อนควบคุมตัว พร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบางละมุงดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อันนี้คือยาอะไร